พี่โอเป็นไงบ้างกับคอลเลคชันนี้
เอาเลยครับ
ลินินลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยอ่า
เอาเลยเอาแล้วแล้ว เอาเอาเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ครับผม
เอาค่ะ
เป็นไงบ้างกับคอลเลคชันนี้
คอลเลกชันนี้นะครับก็เป็น Spring Summer สองพันยี่สิบหก ครับของ Uniqlo นะครับ แล้วก็เป็นคอลเลกชันที่ผมชอบมากครับ เพราะว่าเขาเป็นอย่างที่โอใส่อยู่เป็นเป็นพรีเมียมลินินนะครับ ก็เอ่อมีเฉดสีใหม่ๆด้วยครับ อย่างที่โอใส่เป็นสีฟ้า แต่ก็ยังมีสีน้ำเงินเอ่อสีแดงชมพูสีเขียวครับ
ทำไมมันเป็นพรีเมียมลินินนะมันเป็นลินินร้อยเปอร์เซ็นต์แท้เลย
ใช่ครับพรีเมียมลินินก็คือเป็นลินินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่เราก็มีเป็นเอ่อลินิน blend ด้วยครับ ก็เป็นผ้าผสมลินินครับ
อ๋อผสมฝ้ายหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นผ้าผสมกับลินินนะครับ แล้วก็
คอลเลคชันนี้มีความโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษสำหรับพี่โอ
โดดเด่นนะครับ เพราะว่าเอ่อการ เอ่อทั้งทั้งทั้งเรื่องของเนื้อผ้าด้วย
Cutting
แล้วก็เรื่องของ styling นะครับ ที่กำลังมาในยุคนี้อย่างกางเกงผมก็จะเป็น baggy jeans ก็จะเป็นกางเกงที่แบบทรงหลวมหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะมีการตัดกับเอ่ออย่างเสื้อที่อาจจะ พอดีพอดีหน่อยครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเอ่อเป็น สัดส่วนในการแต่งตัว
อ่า
สมัยก่อนอาจจะเป็นยาวใหญ่กับใหญ่อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้จะมีแบบว่าข้างล่างใหญ่ข้างบนอาจจะพอดีหน่อย
อ่าฮะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มแบบสัดส่วน contrast เวลาเราถ่ายรูปก็จะดูแบบเออสัดส่วนดีขึ้นอะไรเงี้ย
Mix and match ยากไหมถ้าเป็นแบบ
อะไรนะครับ
การ mix and match ระหว่างสีอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยครับก็อย่างที่โอบอกว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยเอ่อจะเพิ่มเรื่องของเฉดสีเข้าไปนะครับ อย่างสีฟ้าสีน้ำเงิน สีแดงชมพูสีเขียวครับ
อันนี้คือ Uniqlo เขาคิดให้แล้วสำหรับคนไทย
ใช่ครับก็เป็นเป็นสีในโทนที่เป็นแบบพาสเทลนะครับ ซึ่งโอว่าเออมันไม่ได้แค่เป็นชุดอย่างที่โอใส่อยู่นะครับ ก็จะมีเป็นเอ่อ sportswear ด้วยที่เพิ่มสีสันเข้าไปให้เราแต่งตัวเนี่ยไม่ใช่เราไปยิมเสร็จ เราออกมาจากยิมเราก็สามารถเดินไปเที่ยวได้ไปเล่นได้ครับ ซึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นเสื้อแบบว่าสีนิ่งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยว่าเหมาะไม่เหมาะก็อะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเอ่ออย่างลินินเนี่ยครับก็สามารถที่จะใส่ในวันที่เราเอ่อทางการก็ได้หรือวันที่มันสบายๆก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าผ้าลินินเขามีคุณสมบัติพิเศษเรื่องของความลื่นการใส่สบายครับแล้วก็เอ่อจะไม่ดูเนี้ยบเป๊ะเกินไปครับมันจะมีความยับนิดนึงซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของลินินครับ
ฝากหน่อยพี่โอสำหรับ Spring Summer
ครับก็ฝากสำหรับ UNIQLO Spring Summer สองพันยี่สิบหก นะครับก็เอ่อมีเสื้อผ้าหลายอย่างนะครับแล้วก็มีเฉดสีใหม่ๆด้วยที่ทาง Uniqlo เพิ่มเข้ามาครับพลาดไม่ได้เลยครับ
โอเคค่ะพี่โอสิ่งที่ได้ไปต่อในปีนี้ของพี่โอ
สิ่งที่ได้ไปต่อในปีนี้เหรอครับอืม
การเดินป่าไง
การ
ไปถอยเข้าไปแล้วบอกอย่าเพิ่งเข้า
อะไรนะ
เขาแซวว่าไปเดินป่าอีกพอเลย
ไปเดินป่าเหรอครับเออ ไปได้ไปต่อ อย่าเอากระเป๋าลากไปครับ
หลายคนแซวว่าอยากอยากให้
จะไปเดินอีก
สงสารลูกหาบ
แก้มือ หลายคนบอกอยากให้แก้มือ
อะไรฮะ
ให้เปลี่ยนเป็นแบบแบกแบกเอาแทนได้ไหม
แบบเป้
ได้ครับไหล่ก็จะซุดนิดนึงแต่ก็ได้ครับแต่ไม่ครับจริงๆพี่ๆเขาแบกให้ผมก็เออแต่ก็
แล้ว feel วันนั้นยังไงเรา
คราวหน้าจะไม่เอาไป
ทำไมอยู่ๆมันเป็นกระเป๋าลากอ่ะพี่โอ
<laughs> เออก็ด้วยความที่เราแบบว่าติดมันมีกระเป๋าใบเดียวที่ชอบเดินทาง แล้วก็เออน้องรักผมมาร์ทเขาไม่ได้บอก มาร์ทบอกมาเลยพี่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมา
อ่า
เราเตรียมแต่ของอย่างอื่น
อ่า
แล้วเราก็แบกไปแล้วมาร์ทก็ถามผมที่สนามบินเลยครับ
เออ อ่า
พี่โอเอาอันนี้ไปจริงๆเหรอเนี่ย แล้วก็หัวเราะไม่หยุดเลย ผมก็เออมาร์ทคงไม่ได้คิดมาก ลงเครื่องก็โดนแซวอีก ไปตรงแถวนั้นก็โดนด้วย
เขาเขาไม่ได้บอกเราเหรอคะว่าที่ที่เราไปมันจะเป็นแบบไหน
เส้นทาง
เรา
เออแพลน
มันจะประมาณไหนอะไร
เอาย้อนก่อนเราทำ
แพลนยังไง
ยังไง
การบ้านยังไงก่อน
เออ
เออใช่ตอนทำการบ้าน
เออ เรา
ว่าไปเดิน
ว่าเออ
ไม่ได้ดู
ป่าเรา
ไปไปจะ
reference
ต้อง
ไปเจอสภาพป่าอะไรยังไงเรามโนไว้ในหัวว่ามัน
เลยเหรอพี่
เราใช้ใจ เพราะเราเราไปเดินเนี่ยเราเราไปกับน้องรักเราอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อ่า
เราก็อุปกรณ์เราก็ประมาณหนึ่งครับผมเออซื้อนิดหน่อย ซื้อก่อนไปไม่กี่วันเองใช่ครับแต่กระเป๋าเนี่ยคิดว่าที่เรามีอยู่มันดีนะมันลากได้มันอะไรได้
อะไร
ทนทานแน่นอนอะไรเงี้ย
อะไร
ขึ้นเขาเราไม่ได้ลากเราให้ลูกหาบ
อ่า
อ่า อะไรและและไอ้น้องรักที่ไปด้วยก็ช่วยอะไรเราบ้าง
เออ
เออช่วยเราช่วยเรา
น้องรักเขาก็ต้องมีกระเป๋าของเขาที่เขาต้องแบก
มาเออแล้วค่อยๆคำแนะนำเราบ้างเอาระหว่างที่ไปอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือก็เขาไม่ได้บอกเรื่องกระเป๋าแค่นั้นเองอย่างอื่นนะบอกหมดเลย
ไม่อยากรู้ว่าตอนเขาบอกเขาบอกคุณว่าอะไรว่าไปไหนทำอะไรบ้าง
เออ เออ
หรือเขาแค่ชวนเฉย
จะไปเจอกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาแพลนว่ายังไงตอนที่เขาชวนเนี่ยเขาบอกเราว่าอะไร
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปขึ้นดอยแต่ผมก็คิด
ขึ้นดอย
ไม่ไม่เห็นยากเลยไปได้ประจำอยู่แล้วไม่กลัว
อ๋อ อ๋อ
เออคิดว่ารถน่าจะไปจอด
ที่ขึ้นดอย
ไม่น่าเดินมั้ง
ความหมายเขาว่าเดิน
ใช่ ก็สุดท้ายโอ้ยเดินตั้งหกเจ็ดชั่วโมง
แล้วพี่สงสัยเรื่องหนึ่งทำไมเราจะต้องเก็บปืนของเรากลับมาด้วยอธิบายพี่ฟังหน่อย
อ๋อครับก็คือที่ดอยหลวงเชียงดาวครับที่ผมไปกับเออมาร์นะครับก็เขา เขาจะเป็นเหมือน เป็นส้วมที่เราเราต้องเก็บอื้อเราไปครับก็คือเขาจะให้ถุงเราแปดใบ เราจะชิงช่องเราจะอื้อก็ได้แต่ว่าเขาก็เราก็ต้องเก็บไปทิ้งในที่เดียวกันครับแบบว่าพอเราอื้อเสร็จเราก็เขา ต้องอธิบายละเอียดเลยไหม
ใช่ใช่เออเอาเลยลูก
เผื่อไม่รู้
เอาถุงเนี่ยใส่เข้าไปในส้วมก่อน แล้วก็ยองยองเหลาเข้าไป
อ่า
พอเราเสร็จแล้วเราก็มัดใช่ไหมแล้วเราก็
อ่า
เอากลับไปด้วย
ก็จะมีถังไม่เอากลับไปจะมีถังมีถังให้เอาไปทิ้งรวมกัน
ไว้ให้ไปทิ้งรวม
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วกัน
ก็คือ
เพราะว่า
แล้ว
ให้ให้จัดการให้เรียบร้อย
ใช
แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ไปทำต่อ
่แต่แค่ว่าเรามีหน้าที่ต้องเคลียร์ของเรา
มัน
ของใคร
อ๋อ
มันยังไง
ของมัน
มันยังไงเพราะปกติเราปุ๊บแล้วกดน้ำแต่อันนี้คือต้องมัดรวมมันมีความที่แบบ
มันจะมีความแห้งแล้วก็
ต้อง ขยะแขยงไหม
แย่มันเหนียวหน่อย แต่ก็มันมันก็โอเคนะครับผมว่าก็เป็นมันก็เป็นเพราะว่าตรงนั้นมีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วก็เออเขาค่อนข้างแบบว่าอนุรักษ์อะครับมันเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีลืมมีติดลงมาจากดอยไหม
อะไรนะ
มีลืมมีติดลงมาจากดอยไหมแบบลืมทำอะไร
ถุงที่มัดแล้วนะ
ไอ้ถุงที่มัดอาจจะไม่ลืมไม่ลืม
เราไม่ลืมเลย
เรารับผิดชอ
ลืมไม่ได้หรอกจ้ะ
เก่งมาก
บดีเรารับผิดชอบดีเออ
ใช่ครับ
เออเพราะหลายคน
แต่เดี๋ยวมันเป็นประสบการณ์แรกของโอ้เลยใช่ไหมเนี่ยแบบที่เจออะไรแบบนี้ที่ไปทำอะไรแบบเนี้ย
หมายถึงว่า
ที่ไปกับมาร์ทครับที่ที่ได้ไปกับมาร์ทแล้วกันแต่ผมก็เคยขึ้นไปที่อื่นแล้วแต่ว่าเออดอยหลวงเชียงดาวไม่เคยขึ้นเลยแล้วก็ต้องบอกประทับใจมากๆครับ
อืมประทับใจ
ประทับ
รับใจ
มาร์ท
อ่าใช่มา
กิจกรรม
ประทับใจ
ประทับใจทุกอย่างประทับใจทริปแล้วก็ประทับใจสถานที่ด้วยครับว่าแบบมันสวยมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าธรรมชาติมากๆ
อยากไปอีกไหม
ถ้าน้อง
ไปอีกไหม
ก็น้องบอกเอ่ยคำ
ต้องดูคิวก่อน
นะ
แป๊บนึงทำไมอยู่ดีคิดนานน่ะ
ฮะ
ถ้าอยากไปก็ต้องพูดว่าเออไปได้
ไหนบอก
ไปมาแล้วไงก็เลยไม่รู้
ไปดอยอื่น
ไม่เอางี้ ถ้าน้องถ้าน้องรักชวนจะไป
ถ้า ถ้ามาจุชวนอีก
อ่า
ไป
เออ
แต่เมื่อไหร่
ต้องดูคิวก่อน
ซึ่งคิว
โอ้แน่น
การอยู่
เอาเอาน้องลันลาไปด้วยไหมพี่โอเอาน้องลันลาไปด้วยได้ไหม
น้องลันลาไม่น่าจะขึ้น
ไม่น่าจะ
ไม่น่าจะขึ้นดอย
ไม่น่าจะขึ้นได้
ใช่ล่าสุดเออ
มีมีบอกไหมว่าเออจัดทริปเอาน้องลันลาไปกับพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมไม่อยากพาเขามาแต่ผมไม่รู้จะพาเขาไปไหน ใช่ผมก็เลยไปกับเขาก่อนตอนนี้
แต่
เผื่อแบบชวนก็มาแบบไปใกล้
คนที่จะไปกับเราก็อาจจะต้องหาคำปรึกษาไงว่าเอ้ยอยากไปกับเรากับน้องลันลาด้วยหรือเปล่า
ผมว่าอย่าเลยเพราะรถกระบะยังฟาดกับกำแพงเลยพี่อย่าเอาขึ้นไปเลยละลา
น้องละลา
กดละลาไม่ไหว
ไม่น้องละลาขึ้นทางด่วนก็หยุดแล้ว
ใช่เพราะว่าที่ขึ้นไปกับมาแล้วถ้าใครได้ดูคลิปอะครับ
อยู่ในกรุงเทพแล้วว่าอยู่ข้างนอก
ตอนขาลงอะหนังชีวิตเลยเพราะว่าฝนตก
เออ
แล้วรถก็ลื่นฟาดกับฟาดกับกำแพงฟาดกับเขาอะครับ
เห็นภาพไหมว่าถ้าน้องลันลามาจะเป็นยังไง
น้องละลาขึ้นทางด่วนก็หยุดแล้ว
โอ้โห ลื่นแพท ฮะ
น้องละลาน้องละลาให้พ้นทางด่วนก่อน
คือทางด่วนก็จะไม่รอด
อุ๊ยอย่าดูถูกน้องนะ
ไม่เคยดู
น้องแอร์เย็นนะพี่บางวัน
เออแอร์เย็นแล้วเหรอพี่
บางวัน บางวัน
น้องเย็นบางวัน
เอาบางวัน
แต่น้องอึดไหมน้องอึดไหม
น้องอึดมาก แต่แอร์น้องก็ชอบไปก่อน ก็จะอายบางทีเวลาพาคนมา รายการโอละลา
เวลาที่จะอวดอะนะเวลาที่จะพาน้องอวด
เวลาแบบโม้ได้ยี่สิบนาทีแรกแล้วพอยี่สิบห้ามันเริ่มไม่เย็นแล้วก็แบบ เออพี่ขอโทษจริงๆว่ะ ครับ
เปิดกระจกอ่ะ
เปิดกระจกเอาใช่ครับ
กลับมาคำถามที่หนุ่มจะถามแรก
เออ
สิ่งที่ได้ไปต่อปีสองพันยี่สิบหกสำหรับโอ้
คืออะไรเออเออเมื่อกี้เรายังไม่ตอบ
เอออยาก
เออยังไม่ได้
สิ่งที่ได้ไปต่อครับ
ในปีนี้ค่ะ
ในปีนี้ผมว่าน่าจะเป็นการ เรียกว่าอะไรอะเทรนออกกำลังกายแล้วกัน
อ้าว
ใช่ครับเพราะว่า
ทำไมอยากอยากจะมาทำร่างทองเหรอ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเทรนทั่วไปครับไม่ได้หมายถึงโอ
อ๋อเอา
หมายถึงเรา
อ่ะแล้ว
มาหมาย
ถึง
เราเราเรา
ถึงตัวเรา
เรา
ไม่ทำเหรอพี่โอ
เนี่ยเราตัวเราเนี่ย
สิ่งที่ได้ไปต่อสำหรับโอปีนี้
ที่ได้ไปต่อ มันต้องยังไงครับพี่
หมายถึงว่าพี่โอ
โอ้วางแผนอะไรบ้าง
อยากอยากทำอะไร
จะทำอะไรบ้าง
คิดว่าอยากจะทำอะไร
ต่อ
อ่ะอยากวางแผนอยากมีร่างทองอยากมีซิกแพคหรือว่า
ต่อ
อ๋อ
บางคนความรักก็ได้ไปต่ออะไรอย่าง
เรามีไหมเรามีไหม
เออผมก็น่าจะโฟกัสเรื่องงานนะครับเพราะว่าเราก็ยังมีภาพยนตร์มีงานอะไรอีกหลายอย่างในปีนี้ก็น่าจะเอ่อลุยเรื่องงานครับคิดว่าน่าจะได้ไปต่อ
เงี้ย คืองานไปต่อ
ไปต่อ
งานไปต่อเราไปอยู่แล้ว แต่เราต้องไปด้วย
ไม่เพราะว่าแปลว่าปีนี้จะได้เห็นมากขึ้นออกงานมากขึ้น
น่าขึ้นครับก็มีมีรับงานปีนี้ก็ค่อนข้างหลายชิ้น
ร่างร่างทองจะได้ไปต่อไหมอยากดูเหมือนกัน
เออแบบเพราะ
เอานี่ครับ
เอ้ยหมายถึงว่าแฟนๆติดตามเหมือนกันแฟนๆติดตาม
อ๋อแล้วก็ช่วงนี้ก็กลับมาดูแลสุขภาพครับก็พยายามแบบว่าออกกำลังกายถ้ามีเวลาว่างแล้วก็ควบคุมอาหารนะพี่
อ่า
แต่ที่ได้ไปต่อทุกปีคือ
อะไรจ๊ะ
สีชมพู
หัวนมเหรอจ๊ะ
เออ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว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 
ไม่แต่มันใกล้เดือนแล้วไงมันจะวนมานะ
เออมัน
เออการเกณฑ์ทหาร
วนเวียน
มันใกล้เดือนแล้ว
การเกณฑ์
การแล้วไง
มันจะวนมาจะเชื่อไหม
ทหาร เดี๋ยวเดี๋ยวลูกโอ้ก็ใหม่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วโอ้เขินไหมเวลามันมันใกล้
ไม่ได้ไปต่อหรอ
มันวนกลับมา
เมษาที่ไรมันจะลงมาแบบเป็น
เออ
ตั้งไว้ก็เออเนี่ยจุดสูง
ก็เป็นเกียรติครับรู้สึกดี
เราได้ไปต่อไหม
ขอบคุณที่ชื่นชมครับ
แล้วแล้วได้ไปต่อ
เออ
คิดว่ามันจะวนกลับมา
ไหมพี่โอ
มีแผนมีแผนจะลบมั้ยมีการติดต่อที่ Google ประเทศไทยว่าลบมั้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาให้สั่งให้ลบได้แล้วบอกขอให้ลบได้แล้ว
ไม่ได้ลบมีแต่จะบิ้ว
อ๋อ
เราก็เล่นอย่างนี้
บิวเพิ่มบิวเพิ่ม
บิวหมายถึงว่าพอเม ษาก็คือโอจะถ่ายคอลเลกชันใหม่
เออเมษาปีนี้เอาใหม่ไหม
ยังไม่มียังไม่มีอะไรใช่ครับแต่ว่าก็ก็ก็ดีใจครับที่เขาชื่นชมเรา
เออ
แล้วสีมันเปลี่ยนไหมครับ
แรงมาก
ยังยังเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
มันมี fade บ้างเหมือนเกงยีน
ตามไว้
มันโดนแดดเหรอ
ใช่มันก็เหมือนเกงยีนมันมี fade มันก็ มันคือเสน่ห์
ตามอุณหภูมิ ตามอุณหภูมิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
อ่ะ insert ค่ะ
โอ้โอ้ขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณค่ะ
โอเคพี่โอ ขอบคุณครับเดี๋ยวโอ้ก็โอ้ก็ไปเรื่อยเหมือน
โอ้ไป